เจ้าไก่ลูกเจี๊ยบ
เออ
ทำเนียบถามหา
เออ
ว่าเขานี่นา
เออ
ไอ้บ้าไก่เอ่ย
ที่เท่าไหร่นะครับคำที่โอเค มาหาคำว่าหา
ชื่อซิมชิมิ ร้ายนักมันนิ
ตกลงมันชิมิหรือซิมิ ต่อไปคุณจริญญา
น้องซิมซิมิมาสิเร็วมาพูดคุยปรึกษาเฮฮาสุขสันต์ นั่งเมาท์นินทาเริงร่าทุกวันมาเล่นเร็วพลัน
แสดงว่าเราชอบนินทานี่ ก็ดูนั่งเมาส์นินทาเริงร่าทุกวันนะครับ อ่ะจากนั้นอ่ะยังไม่จบอีกเหรอ
ร่วมกันสุขใจ จบแล้ว
จบแล้วโอเคจากนั้นเป็นสุรางคนาง28ครับทำไงต่อ
มาสิเร็วมาพูดคุยปรึกษาหัวเราะสุขสันต์นั่งเมาท์นินทาคุยกันทุกวันมาเล่นเร็วพลันช่างแสนสุขใจ
อ๋อดีมากเลยครับโอเค อ่ะเยี่ยมมากไม่เคยฟังที่ไหนเพราะแบบนี้มาก่อนนะครับเพราะอะไรถึงแต่งนั่นนะครับ ทีนี้ดูนะนี่คือกาพย์สุรางคนาง28ใช่ไหมครับเราก็ตัดนี้ทิ้งไป เสร็จแล้วถามว่าจริงๆแล้วนะในการแต่งกลอนให้เพราะนะเราควรจะใส่สัมผัสที่อยู่ในวรรคเยอะๆใช่ไหมครับจริงๆแล้วเราไม่แก้ก็ได้เราไม่ต้องแก้ก็ได้เพราะเราสามารถส่งสัมผัสเหมือนกับกลอนสี่เลยเพียงแต่ตัด วรรคข้างหน้า เราจะสัมผัสแบบเดิมก็ได้ครับยิ่งจะเพราะกว่าแต่นี่ครูต้องการบอกให้รู้ว่ามันทำแค่นี้แหละถ้าใครจะทำเกินก็ไม่เป็นไรมันสามารถส่งสัมผัสมายังตัวไหนได้บ้างแต่แก้จำได้ไหมครับตัวนี้ตัวไหนอีก ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัว นี้ใช่ไหมครับก็ทำได้หมดเลยนี่คือกาพย์สุรางคนาง28แต่งเป็นหรือยังไหนขอฟังอีกสักสองคนที่มันไม่สะใจเนี่ย เลขที่อะไรคุยไม่ทันที่เรียกเลยช่องไหนครับ10ไหนยังไม่เรียกเลย อ๋อตั้งแต่11ไปเหรอครับ อ๋อไหนเชิญครับ11เชิญครับเอา ดังๆเลยนะครับเพื่อนไม่ได้ยินฝั่งโน้น
อ่านก่อนสี่ก่อนนะครับ
ดีมากครับ
ชื่อซิมซิมิ มันนี้หยาบคาย มันทั้งยังร้าย กระจายคำด่า ใครทนไม่ไหว ลุกไปบัญชา บอกสื่อไปว่า แบหน้าโง่เจี๊ยบ สุรางคณาเธอ ชื่อซิมชิมิ ร้ายนักมันนิ
ตกลงมันชิมิหรือซิมิ เธอออกเสียงไม่ชัดหรือยังไง อ่ะเอาใหม่ครับ
ชื่อซิมชิมิ
ที่นี่อีกแล้วอ่ะ ไหนเราออกสิเซอร์เซอร์
ชื่อซิมซิมิ ร้ายนักมันนิกระจายคำด่าใครทนไม่ไหวออกคำสั่งมาบอกสื่อไปว่าแบงเจ้าเจี๊ยบทอง
โอ้ ตกลงเป็นเหลืองหรือทอง อ๋อมาเป็นเหลืองทองครับ กูรู้หัวเราะเธอเนี่ยเห็นไหมกูรู้เรื่องซิมอะไรนะชิมิ อ่ะสักคนซิ ใครอยากอ่านบ้างมีไหมครับ มีไหมครับ ครูรู้นะว่าในใจทุกคนนี่อยากอ่านมาก แต่ก็กลัวเพื่อนๆเขาจะหมั่นไส้นะครับ มีไหม ใครหลบตาครูบ้าง อ่ะสอนไทย เธอหลบตาครูอ่ะเชิญ เขาบอกว่าคนหลบตาครูนี่คือคนอยากจะอ่านเรียกฉันสิเรียกฉันสิอย่างเงี้ย เชิญครับเอาเป็นกลอนสี่ก่อน
ไก่เหลืองน่ารักคึกคักเฮฮาครั้งลูกไก่ซ่าพูดจาหยาบคายก็เลยโดนแบนสุดแสนเสียดายไปแล้วสหายเพื่อนคลายความเหงา
ต่อไปกลายเป็นสุรางคณา28เชิญครับ
ไก่เหลืองช่างบ้าลูกไก่ช่างซ่าพูดมากหยาบคายก็เลยโดนแบนสุดเครียดเสียดายไปแล้วสหายเพื่อนต้านความเหงา
โอ้ แสดงว่านี่เป็นเพื่อนกับสมินะครับ อ่ะทีนี้กลับมาดูตัวอย่างบนกระดานสักครู่นะครับว่าตะกี้ครูบอกว่าเราก็ตัดวรรคหน้าทิ้งใช่ไหมครับก็ได้สุรางคณาแล้วก็เปลี่ยนตามนี้เสียถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันจะออกมาเป็นเจ้าไก่ตัวเหลืองฉลาดปราดเปรื่องในเรื่องวาจา ถามไปตอบกันสุขสันต์หรรษาหยอกล้อเฮฮานำพารื่นเริงแบบนี้ก็ได้ ก็แค่นี้เองก็ง่ายๆเสร็จแล้วมันจะมีกาบสุรางคณาอีกแบบหนึ่งนะครับมันชื่อว่ากาบสุรางคณา มีด้วยเหรอ กาบสุรางคณา32เพราะฉะนั้นตอนนี้จากที่32กลายมาเป็น28ตอนนี้เราจะกลับไปที่ไหนดีครับ32เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้า32ปุ๊บนะทุกวรรคจะต้องอยู่ครบเหมือนกับกลอน4ตอนนี้เราจะต้องเอาวรรคแรกคืนมาก่อนครับ สมมติเวลาทำกาบสุรางคณา32มันจะต่างกันนิดเดียวเท่านั้นจากกลอน4นะครับเติมคืนก่อน 1 2 3 4ใช่ไหมโดยปกติแล้วกลอน4คำสุดท้ายไปหาคำที่เท่าไหร่นะครับคำที่2แค่นี้แต่สุรางคณา32ต่างไปนิดเดียวก็คือว่าคำสุดท้ายน่ะจะไม่ไปหาคำที่2ละจะเมินคำที่2มาและมาลงที่คำสุดท้ายของวรรคนี้ก็จะมาลงไว้ตรงนี้ รู้จักกันไหมไหมต้องไปหาคำว่าอะไรครับ แล้วคุณจะอะไรดีอะ อะไรดีที่เป็นสระไอ เดี๋ยวจะต้องแก้ละมีปัญหาแน่ๆเลย รู้จักกันไหมเจ้า อะไรดีครับ อ๋อกูรู้ละ ถ้าสระไอตัวนี้มันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะตอนนี้มันต้องลงอะไรด้วยนะไอใช่ไหมมันก็จะเกิดอะไรขึ้นละ ครูจะเปลี่ยนแล้วครับ อะไรดีอ่ะเอาสระเอืองเราดีมากมันง่ายกว่า อ๋อ ฮะอะไรนะ ไม่ได้ถ้าอันนี้เป็นสระเอืองใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็นสระเอืองอันนี้ก็ต้องเป็นสระอะไรครับสระเอืองต้องเหมือนกันอ่ะเอาใหม่ อันนี้อาจจะเอาสระเอืองเอาอะไรดีครับ อันนี้ก็ต้องเอาสระอะไร เอืองจะเอาอะไรดีเนาะที่เป็นสระเอือง อันไหนอันไหนอันไหน รู้จักทุก เรื่องเจ้าไก่ ตัว อ๋อเสร็จแล้วสบาย แบบนี้มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับสุรางคณา32รู้ให้เวลาพวกเราแค่2 นาทีนะครับกลับมาที่สุรางคณา32ด่วน1 2 3เริ่มครับ เลขที่ออกได้แก่ ยังเหรอครับ พร้อมยังครับ ไหนใครไม่เข้าใจมีไหม ว่าไง โอ้ เอ๊ สงสัย เลขที่1ก็เตรียมตัวเลยนะครับ เลขที่41ก็เตรียมตัวเลยนะครับ หรือว่าเลขที่20ก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับ หรือว่าฐานทัพอยากมีส่วนร่วมครับ มีใครอยากอ่านให้ฟังไหมเนี่ยจะได้เชิญอ่าน กุณธิดาลองไหม เซล่า พร้อมนะ เอาวรรคเก่านั่นอ๋ออันนี้มันเลื่อนใช่ไหมเราเลื่อนอ๋อโอเคครับก็เติมอะไรก็ได้ไปอีกอันหนึ่ง เสร็จแล้วเหรอหรือว่านั่งอ๋ออีกอยู่สั่งนะ เลขที่ออกได้แก่เลขที่ คนเดิมเหนื่อยยังคนเดิมยังไม่เหนื่อยดีมากครับ เสร็จหรือยัง ไหนลองฟังสักคนซิมีคนเสร็จแล้ว ถ้าคนไม่เสร็จนี่เขาจะก้มหน้าก้มตานะครับถ้าคนเสร็จแล้วจะเงยหน้าอย่างสง่าผ่าเผยเรียกฉันสิอ้าวแล้วเจอแล้วครับ ไหนอ่ะเรียบร้อยนะ อ่ะเชิญครับ ยืนขึ้นเลยมาด่วน อ่านดังๆเลยครับสุรางคณา32
น่าจับทำแกงน้องไก่รุนแรงชอบโดนเราแกล้งแถมด้วยด่ากลับ แอบคิดสะใจไก่เหลืองถูกจับชีวิตต้องดับเพราะคำพูดเอย
อะไรนะเดี๋ยวก่อนกูสงสัยวรรคสุดท้ายนิดหนึ่งขออ่านใหม่ดังๆกว่านี้อีกทีครับเดี๋ยวก่อนวรรคสุดท้ายมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าอ่านดังๆเลยดังๆเลย
อันแรกตั้งแต่แรกเลย
32เลยตั้งแต่แรก
น่าจับทำแกงน้องไก่รุนแรงชอบโดนเราแกล้งแถมด้วยด่ากลับ แอบคิดสะใจไก่เหลืองถูกจับชีวิตต้องดับเพราะคำพูดเอ่ย
อ๋อมันเหมือนอะไรตามหมออะไรนะครับตายเพราะปากไก่เหลืองตายเพราะปาก <laughs> โอเคขอฟังสักหนึ่งคนนะครับหนึ่งคนเท่านั้นเดี๋ยวคุณจะต้องไปละเลขที่ออกได้แก่เลขที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ18เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์วันที่งดงามก็คือวันแห่งความรัก14กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับแต่มันจะมีหนังเรื่องอะไรนะ ไม่ก่อนอะไรก่อนวันวาเลนไทน์อะไรสักอย่างอะไรนะ วันที่2อะไรมีด้วยเหรอ อ่ะ วันที่14เป็นวันวาเลนไทน์งั้นขอที่13แล้วกันครับ13อยู่ไหม3ไม่อยู่โอเคงั้นเอา15แล้วกันนะครับ อยู่ไหมครับ15เอาเชิญครับดังๆเลยครับหลังห้องนู่น
ชีวิตสุขีเมื่อเขาสิ้นดีทั้งชีวิตมีแต่เรื่องโหดร้าย พูด ช้าตอบเร็ว ปวดเอวชิบหาย
เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนใหม่เถอะปวดเอวนี่ ปวดเอวเสียหาย กดไวครับเสียหายเอาใหม่ซิ
พูดช้าตอบเร็วปวดเอวเสียหาย อย่าโหดเลยนายเราอายคนอื่น
โอเค อ่ะสุดท้ายดีกว่าเลขที่14ครับ
ไก่ตัวนี้แรงทำเชื่องเสแสร้งชอบด่าแอบแฝงชอบแทงข้างหลังเล่นซิมซิมิดูสิเปลืองตังกินค่าเน็ตจังระวังหมดตัว
วันนี้นะครับเราเริ่มแรกเรียนเรื่องซิมซิมิได้ใช้อะไรนะครับกลอนสี่จำนวน2บทมาคูณมาหารมาบวกมาลบได้เท่าไหร่32พอดีหลังจาก32เราก็ทำให้มันกลายเป็นกาพย์สุรางคณาง28ในการตัดออกไป1วรรคใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในเรื่องของสัมผัสเปลี่ยนไม่เปลี่ยนได้ไหม ก็ได้โอเคจาก28เสร็จแล้วเราก็คืนสู่เท่าไหร่ครับ32ก็คือจะได้กาพย์สุรางคนาง32เอาวรรคนั้นคืนมาแต่จะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องของสัมผัสนิดหนึ่งทีนี้เชื่อว่าทุกคนวันนี้แต่งได้แล้วนะครับทุกคนแต่งเพราะมากเลย และสุดท้ายวันนี้นะครูอยากเห็นแบบ ขั้นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เดี๋ยวเราจะให้แต่งสดกันบนกระดาษ